ไปกอดรอได้เลยครับพี่ ขออนุญาตกอดโห เขากอดสามครั้งแต่ผมกอดครั้งเดียวให้มันแน่นๆไปเลยนะแน่นๆ คือนี้ ไม่เสื่อมเลย คือไม่เสื่อมรัก ตั้งแต่แรกนะเจอ จนวันนี้ก็ไม่น้อยลง อ๋อ อย่างนี้จบนะ
อ่ะ
ยังมีต่ออีกนะอ่า
อ่าฮะ
ไม่คือคือถ้าพูดง่ายๆว่ามันมีแต่เพิ่มพูนไง
โอ้ย
แต่ถ้าพูดแล้วนะเพิ่มพูนไงว่ามี คือตอนนี้นะญาติธรรมเอ่ย แล้วก็มหาชนเอ่ยเข้ามาหามิเนี่ยมีแต่ความรักมาให้ฟูใจเพราะพี่มอมีเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอะไรแสดงเอ่อทำในสิ่งที่เป็นกุศลนั่นนะครับอย่างที่บอกกุศลก็จะดึง ผู้ที่ทำกุศลนี่เข้ามาหากันใช่ไหม ของพี่โด๊ะเนี่ย ถ้าเทียบแล้วความรักที่พี่โด๊ะที่ให้กับมีกันแล้วก็พระอาจารย์และพุทธวจนะเนี่ยนะ แค่แบบเขาเรียกเศษดินปลายเล็บแต่ถ้าเทียบเป็นหรือเปรียบภาษาทางโลกหน่อยนะเขาญาตินะเหมือนกับเสี้ยนหรือเข็มซึ่งน้อยมาก
แต่มันก็เข้าไปอยู่ในเศษดินปลายเล็บแล้วไง
ใช่แต่ว่าแต่รู้ป่าวว่ามันจะเป็นเข็มจริงแต่เวลาจิ้มทีไรรู้สึกทุกทีเอ้
เอ้ย
ย ต้องการแค่นี้
เห็นไหมต้องการแค่นี้
อุ้ยอุ้ย มีแอบถ่ายตลอดเลยนะ พี่เอ๋นะพี่เอ๋นะ
พี่เอ๋นะ
เออก็วันนี้มาเป็นกำลังใจให้มีด้วยเพราะว่า
ว่าพรุ่งนี้ไม่ว่าง
จริงๆเพราะเพราะว่าเพราะอะไรป่ะ
ได้เลยเนี่ย
เพราะว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าคือทุกคนก็ให้กำลังใจหมดแล้วทางเมสเสจมาแล้วมีก็อ่านเยอะละ ด้วยจะพิมพ์อย่างเดียวไม่ได้ต้องมาละต้องมาอ่าต้องมา
ต้องมา แล้วพรุ่งนี้จะไม่มาหรอคะ
<laughs> พรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขออ่าได้เดี๋ยวพิจารณาก่อนนะ
แต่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 มีความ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 
<laughs>
เฮ้ยต้องมาสิ
อ่า
ดูสิ เรา
อืมครับสาธุได้เลย
ใช่ แสดงว่าพบกันพรุ่งนี้
สาธุ อืม
พบกับพี่โดพรุ่งนี้
ครับ
ล็อกสเปคอะ
<laughs>
ล็อกสเปคออกสื่อ
ต้องมานะบุญใหญ่ครับก็เพราะว่า
ดูสิคะ ดูสิชื่นใจไหม
ก็อย่างที่บอกใช่ก็ตอนที่ภาพเก่าอ่ะมี
ใช่
ภาพเก่าที่แบบ
ชื่นใจไหม
ที่เดินแล้วแบบมีหญ้ามีอะไรคือมีตัวมันลงมาแรงหรือมีโอ้โหแล้วโอจะกะจะลื่นเจอใช่พอมีเนี่ยพิจารณาพิจารณาเห็นแบบแยบคายมากคือคือผมก็ไม่คิดนะว่าผมก็เออหญ้าเขียวก็โอเคนะแล้วก็รู้สึก
โอ้นั่นน่ากลัว <laughs>
คือเรามองภาพเก่าอะเราก็แบบเออท่านก็แล้วท่าน
อ่าฮะ อ่าก็ก็โอเคอะไรเงี้ยเหรออ่า
ท่านคณะสงฆ์ท่านก็ไม่เคยบ่นไง
อ่า
เพราะท่านไม่เคยบ่นให้แต่มีอะมองเห็นไงว่าสิ่งพวกนี้เออน่าจะน่าจะทำให้ท่านได้
เดินเดินสวนกันก็ไม่ได้ก็เข้าไปตัดต้องทีละลูก
ฝนตก เออ อืม
เนี่ยเอ๋เต็มที่เลย
นี่มหากุศลเลยนะเพราะว่าทำให้กับคณะสงฆ์นะ นี่ใช่ไหมฮะนี่คือคณะสงฆ์สูงสุดเลย
ใช่สูงสุด สูงสุด
ที่บอกนะปลื้มใจจริงๆได้ยิ่งโดยโดยเฉพาะกลับไปดูอ่า
แน่นอน
special เรือนว่างอ่ะโอ้โหแยบคายละเอียดมากอ่ะถ้าถ้าใครไม่ไปดูนะผมว่าอยากให้ไปดูอ่ะคือต้องไปดูอ่ะไปดูดูซ้ำก็ได้แล้วจะเห็นว่าเออความแยบคายอ่ะเป็นยังไงอ่ะ คือแบบ
ใช่ใช่
มีละเอียดในทุกขั้นตอนแล้วก็ตอนนี้แบบมี present มาแบบ คือจากใจมันธรรมชาติมากไงผมชอบตรงไหนไหมครับ ชอบตรงที่แบบการออกแบบผมว่าถ้าผมไปดูแล้วนะเหมือนเขาเรียกว่าอัศจรรย์เรือนว่างมากกว่าคือออกแบบมาเนี่ย
นี่คือเห็นแล้วนะ
ไม่ใช่
นี่คือเห็นแล้วนะ
พอใช่เห็นแล้วแต่ว่าตอนเบื้องหลังในความคิดของมีเนี่ยหรือความที่เอ่อที่จะกราบเรียนขอพระพระอาจารย์เพื่อจะขออนุญาตเนี่ย
อืม
คือมีขั้นตอนซึ่งแบบรู้สึกว่าแบบ คือนี่คือผู้อุปถัมภ์ที่ชั้นเลิศจริงๆที่แบบว่าเพราะอะไรมาต้อง
ขอบคุณ
นึกถึงว่าผู้อยู่อย่างที่ที่นึกถึงพระอาจารย์อ่ะ
อืม
คือโอ้โหใช่เลยโอ้ใช่
เราไม่ได้ไปอยู่ เราไปเดินเหรอ
โอ้เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยนะทุกคนเนี่ย
ไม่ อืม
จะการจะวางความเห็นตัวเองเนี่ยแหมเราทำแล้วนะเราก็อย่าแบบต้องดีต้องรับตามใจเราโอ้โหใช่โอ้โหแบบอันเนี้ยแบบ
เอาความตา อาไม่ใช่ ต้องถามแบบอย่างงี้พ่อโอเคไหม
ใช่
พ่อสะดวกไหม พ่อชอบไหม
แล้วชอบตรงไหนมาตอนออกแบบอะ ตอนแรกก็มองปั๊บไม่นึกว่าจะมาเป็นอย่างนี้นึกเขาว่าคือแบบมองปั๊บเออและไอเดียก็ออกมาความคิดต่างๆออกมาเพราะว่ามีความรู้สึกเรามีรู้สึกว่าเราอยากจะทำให้พระอาจารย์ใช่ไหมจะทำไงให้ดี
อืม อืม
มันก็ความคิดที่ดีๆก็จะก่อต่อยอดมาได้ตลอดอันนี้สุดยอดไงชอบตรงที่ออกแบบตอนนั้นตอนนั้นไม่ได้คิดตามนะ
อือ ๆ ๆ อืม
ตรงที่บอกว่าพอมีต้นไม้เป็นเสาแล้วใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วให้ต้นไม้เนี่ยพาไปไอ้ไผ่นี่ก็จะเขาเรียกคล้อยเขาเรียกว่าอ่อนไหวตามตามตามโครงสร้างของต้นไม้
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ซึ่งต้นไม้บอกว่าบอกว่ามันไม่โตมากกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่อย่างน้อยมันมีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากแต่ว่ามัน
ไปตาม อา อือ ๆ
flexible มากคือมันมีความยืดหยุ่นในตัวเองของ
อา ๆๆ ใช่อา
ของเรือนเรือนว่างด้วย
อา
สมมติเรามันพังมันผุแล้วก็เปลี่ยนได้ได้อะไรได้ได้ renovate หรือว่า
ใช่ ๆ
บูรณะที่มันแบบอาจจะดีกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะ
ใช่ อาอา ๆ ๆ
แค่ต่อยอดอีกโอ้โหดีอ่ะดีและทุกคนก็ได้มีกุศลตลอดเพราะว่า พอจะบูรณะหรือทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนกันอย่างที่โดนพายุเนี่ยนะมันเรื่องอนิจจังแต่ว่า
อืม
สุดท้ายเนี่ยถึงต้องมาเพราะว่าเออเราเราต้องมามาเป็นกำลังใจแล้วก็ทุกคนก็โหแบบนะอยากจะทำบุญได้กุศลได้ได้ได้ทำกุศลได้แล้วมันถึงจะพังไปก็ได้ทำโครงสร้างดีเฉพาะที่เห็นน่ะกุตาคาศาลาพระอาจารย์
อืม
เห็นโหโครงเหล็กไม่นึกเลยว่ามันจะมีผลดีขนาดนี้ที่พระอาจารย์วางรากไว้พระอาจารย์ทำอะไรแบบ
อืม อือ
ถ้าภาษานะบอกทำไว้ให้ใหญ่ไว้ก่อนทำไว้ให้แบบพลังกายไว้ก่อนแล้วสุดท้ายอ่ะมัน
อืม อา มั่นคง
มันมั่นคงโอ้โหควบคุมไว้ไม่ได้หมดเลยอ่ะคือแบบแบบ โอ้พระอาจารย์นี่ลึกล้ำนะแล้วโดยโดยมีมีอยู่ข้างๆเนี่ยโอ้พี่โด๊ะ ตรงเนี้ยเล็กน้อยมากได้ได้มาเป็นกำลังใจกันนะ
อุ๊ย
จริงๆแค่นี้จริงๆนะบอกบอกตรงๆเลยว่า
เฮ้ย
ถึงถึงต้องมาเพราะว่า
ฮือ
ในในตั้งแต่เริ่มต้นนะนี่นะ
<chuckles> ถึงต้องมา พรุ่งนี้ก็เลยต้องมา
อ่ะ ยังไม่จบนะเนี่ยอ่ะ
<chuckles> ไม่จบ
อย่างงั้นมีทานน้ำก่อนนะผมเจ็บคอแล้ว ไปเลยได้เลย